โอเค สวีดัสสวัสดีนะครับผมพบกับช่องผมอีกแล้วเบนซ์สายบิน Channel นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิง วิธีการยกเลิกงานนะครับผมเพราะว่า แกร็บ นะครับผมได้อัปเดตใหม่นะครับผมหน้าตาการยกเลิกงานจะหายังหาไม่เจอนะครับผมสำหรับคนมือใหม่เนาะโอเคนะครับผม ผมจะพาไปดูหน้าตารับงาน หน้าตาหน้าตารับงานของ ปัจจุบันก่อนนะครับเอ้ย แต่ก่อนกันนะครับผมแต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ก่อนที่ยังไม่ได้อัปเดตจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตมาแล้วนะครับผม อัปเดตมาแล้วเมื่อประมาณห้าวันที่แล้วอัปเดตมาแล้วนะครับ โอเคถ้าเราแต่ก่อนใช่ไหมครับถ้าเราจะยกเลิกงานเราก็จิ้ม มุมขวานี่ใช่ไหมครับมุมขวาล่างนะครับ จิ้มเข้าไปก็จะขึ้นเครื่องหมายกากบาทใช่ไหมครับเราก็เลือกหัวข้อที่เราจะยกเลิกใช่ไหมครับ ตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้แล้วครับผมอัปเดตมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ในเมื่องานเด้งมาปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ครับผมจะเป็นแบบนี้ เราก็งงไหมครับผมว่าเราจะยกเลิกงานตรงไหนนะครับผม เพราะว่าจุดสามจุดนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมจุดสามจุดนี้ข้างล่างในมุมซ้ายอ่ะไม่ใช่นะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมตรงนี้เนี่ยครับผมตรงที่ มันขึ้นเลขสองนะครับผมจุดหนึ่งจุดสองนะครับผม นี่ครับเลขสองนี้เราก็จิ้มเข้าไปครับผม จิ้มเข้าไป เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมจะเห็นเครื่องหมายกากบาทใช่ไหมครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับผมเราก็เลือกหัวข้อว่าเราจะยก ยกเลิกหัวข้ออะไรนะครับผมรออาหารนานเกินไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆได้ใจความนะครับผม สำหรับการยกเลิกงานหน้าตา กับ สำหรับการยกเลิกงานของ แกร็บ นะครับผม อัปเดตใหม่เนาะครับผมโอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมอีกรอบนะครับผม จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก แกร็บ นะครับผม